ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน ตำแหน่งพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศนตำบล ส่วนที่หนึ่งข้อมูลพื้นฐาน ประวัติบุคคล ชื่อนางสาวปฐมาวดีเทศยรัตน์อายุ สามสิบสี่ ปี เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเวลาปฏิบัติงาน สอง ปี สอง เดือน สิบเอ็ด วัน ตำแหน่ง ครูกศนตำบลธงชัยเหนือ สาม ส่วนที่ สอง ผลงานที่ผ่านมาในรอบ หก เดือน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้งสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือตั้งอยู่ณวัดโคกศิลาอาคารอเนกประสงค์ มีแผนที่ตั้งชัดเจน และมีบุคลากรประจำสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือ สาม คนมีชื่อและเบอร์โทรติดต่ออย่างชัดเจน หนึ่ง นางปวรรณรัตน์พึ่งสันเทียหัวหน้า สกรตำบล สอง นางสาวจันทราสาบาน ครูกศนตำบล สาม นางสาวปฐมาวดีเทศยรัตน์ครูกศนตำบล สกร ระดับตำบลธงชัยเหนือมีเว็บไซต์และแฟนเพจ และมีระบบสาธารณูปโภคต่างๆสำหรับการอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นระบบน้ำประปาระบบไฟฟ้า บริการอินเทอร์เน็ตร่วมกับวัดโคกศิลา รอระดับตำบลธงชัยเหนือได้รับจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียน โดยการลงนามของเจ้าอาวาสวัดโคกศิลารวมกับประชาชน มีสื่อในการจัดกิจกรรม เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ในการแสวงหาความรู้ มีผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้อินเทอร์เน็ตผู้ใช้ ไวไฟ อยู่เป็นประจำ และมีมุมรักการอ่าน มีหนังสือหลากหลายประเภทไว้บริการประชาชนที่เข้ารับบริการ สกรระดับตำบลธงชัยเหนือ มีการจัดทำเอกสารรายงานผลการปฏิบัติงานโครงการต่างๆ การเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย และกิจกรรมอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายเพื่อรายงานให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปักธงชัย ได้รับทราบถึงผลการดำเนินกิจกรรมการรายงานตามระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการสำนักงาน ดี เอ็ม ไอ เอส และสื่อประชาสัมพันธ์อื่นๆ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรตำบล สกรระดับตำบลธงชัยเหนือได้ดำเนินการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผนโดยการนำคณะกรรมการศูนย์การเรียนชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกเทศบาลปราชญ์ชาวบ้านและประชาชน โดยทั่วไปร่วมให้ข้อมูลเช่นการจัดทำแผนจุลภาค ไมโครแพลนนิ่ง การสำรวจความต้องการการศึกษาต่อเนื่องของประชาชนในเขตตำบลธงชัยเหนือ แผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น วิธีพัฒนาหรือแก้ไขกับปัญหาที่เป็นอยู่ การจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มของการพัฒนา โดยอาศัยความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ รวมถึงนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานสกร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนำแผนไปสู่การปฏิบัติดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมินสรุปผล และรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส รายงานผลการปฏิบัติงานรวบรวมรูปเล่มสรุป ห้า บท ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวปฐมาวดีเทศยรัตน์ ครูสกรระดับตำบลธงชัยเหนือ ได้มีการรับสมัครและลงทะเบียนนักศึกษาที่มีความประสงค์จะเข้าเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาในความรับผิดชอบ ห้าสิบ คน ซึ่งเป็นจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน ได้แก่ มัธยมศึกษาตอนต้น สิบหก คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบหก คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับนักศึกษา มีการจัดทำแผนเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาทราบ โดยทั่วกันมีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป นักศึกษาสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนไตรมาสที่ หนึ่ง สอง มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าสอบปลายภาคเรียน โดยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบหก คน เข้าสอบ สิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบหก คน เข้าสอบ สามสิบ คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม รวมนักศึกษาทั้งหมด ห้าสิบ คน เข้าสอบ สี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นักศึกษาสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือ สาม ที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม คนเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต จำนวน สี่ คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษา ที่ไม่มาพบกลุ่มและอื่นๆ เช่นการทำสัญญาการเรียนรู้การเยี่ยมบ้าน มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอนอย่างชัดเจน มีการรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนสอน และนักศึกษานำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ได้ ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ที่สำเร็จการศึกษาอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ร้อยละของนักศึกษาสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือที่เข้าสอบปลายภาคเรียน นักศึกษาสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับในภาคเรียนที่แล้วของสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือสามมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปจำนวน สามสิบสาม คน ดังนั้นร้อยละของนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับร้อยละ หกสิบหก ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพกิจกรรมการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพกลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดจำนวน สิบสี่ ชั่วโมงบ้านพันสงวนหมู่ สาม จำนวน หก คนและอีกหนึ่งกลุ่ม บ้านอ่างหินเหนือหมู่ สิบห้า จำนวน หก คน รวม สิบสอง คนมีการจัดทำระเล่มสรุปผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพกิจกรรมการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพกลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีผู้สำเร็จการศึกษาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มมีการเพื่อเพิ่มพูนความรู้จำนวน หก คน เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันจำนวน หก คนรวมทั้งหมด สิบสอง คน ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีบ้านหนังสือชุมชน เป็นแหล่งการอ่านการจัดกิจกรรมสร้างเสริมการอ่านในชุมชน และเข้าร่วมหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานราชการภายในอำเภอออกหน่วยบริการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่นักศึกษาสกร ระดับตำบลธงชัยเหนือเข้าศึกษาห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค้นคว้าหาความรู้ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย สกรระดับตำบลธงชัยเหนือ ได้จัดกิจกรรมเรียนรู้ในชุมชน ส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่และการอ่านหนังสือออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี กลุ่มรักการอ่าน เพื่อส่งเสริมบรรยากาศชุมชนแห่งการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมาคิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกรระดับตำบลธงชัยเหนือ ได้มีส่วนร่วมกับการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ตามกรอบภารกิจ ซึ่งนอกเหนือจากหน้าที่ด้านการจัดการศึกษาเรียบร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนสอน โดยใช้โปรแกรมใช้เทคโนโลยีเมตาเวิร์สสื่อการสอน เอ ไอ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้ดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ตามกรอบภารกิจ ซึ่งนอกเหนือจากหน้าที่ด้านการจัดการศึกษาเป็นที่เรียบร้อย ดิฉันขอจบรายการนำเสนอผลงานแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ